อันนี้มีมานานแล้ว
story มาเดี๋ยวแบบกินกินกิน
ทุกทุกโปรเจกต์เลยไม่เคยมีรูปเราอยู่ในนั้น
มีเมื่อวานถ่ายนี่ค่ะ มีตอนบรรยายด้วยหน่อย
ไม่แล้วเวลาประชุมวิชาการก็จะอยู่ข้างหลังคอยวิ่งซื้อถาดทำนู่นทำนี่
ก็ไม่มี
คนอื่นก็ถ่ายรูปร่วมกับวิทยากรอะไรไปเรียบร้อยแล้วอีผอไปไหนวะ
แล้วถ่ายรูปตอนลงโปรแกรมไว้อย่าเอาลงนะครับเดี๋ยวเขาเห็นว่าเราผิดลิขสิทธิ์
นี่ได้เขาขัดจริงๆด้วยนี่ไงเนี่ย
กินเสร็จแล้วเดี๋ยวรีวิวก่อนนะ
แครอทกินครับผมไม่กินมะเขือเทศ
กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราขึ้นมาเราก็รีวิวงาน
นี่ไงถ้ารู้ตั้งแต่แรกให้น้องมาตามถ่ายชีวิตพี่มาเดี่ยวเอ้ยพี่มา
ไม่กินมะเขือนั่นเอง
พี่ชอบกินมะนาว
ไม่กินมะ
เราเหมาจานเจ๊เขาเอกไป
กินเย็นนะกินนี้นะ
ลอกไป
เอาไปบ้านตัวเอง มีตาบายตรงนี้
ข้าวหน่อยหรอก
แล้วเรามาหา
ตาใส
นี่เสียง
ก็เรื่องของคุณ
ช้อน
หน้าตาน่ากินจริง
โอ้ยน่ากินน่ากิน
ตาน่ากิน
อะไรน้ำปลาอยู่นี่ลูก
ยอดยอดมะนาวเผื่อหน่อย
มีมะนาวมี
ได้ได้เดี๋ยวให้
ไว้แบงค์นะ
ได้
ขวางเธอขอโทษนะลูกมันจะได้ไม่ขวางกันเออมาใครจะมานาวเอาน้ำมะนาวอะมาตรงนี้หน่อยเออเติมอะไรอ่ะนี่เลยน้ำอยู่
ไปไหนกันมาพี่เบน
ทำดีเกี่ยวกับสังคมอะไรบ้างนะคะ เชิญชมค่ะ งงอ่ะ
อีเที่ยว
คิดก่อน ว่าจะพูดว่าอะไรก่อนดี
รายการ สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการทำดี